สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดสะบักสะบอมเนี่ยเนาะ <coughs> เจ๊แดงนี่ล่ะสะบักสะบอมคัก เฮ้ย เนาะ มาแล้วมาแล้วคนตระกูลแสนสุข วิ่งเงินล้านเนาะค่ะ สะบักสะบอม โอ้ยแปดเก้าบ่ได้แฮ่ บ่นึกบ่ฝันฝันคิดฝันอยู่เด้ คิดว่า เลขช่วงปีใหม่มันชอบอย่ามีแปดกับเก้าสี่แปดเก้านี่ต้องมาว่าซั่นว่าคิดว่าน่ะเพราะมันเคยออกหลายปี ที่ผ่านๆมานะ มันชอบมีแปดกับเก้าคิดว่านั่นนะเมื่อหลายปีก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนนะ มันชอบออกว่าซั่นก็คิดว่าสิซื้อของเซียนไชยาไว้เฉพาะบัดนี้งานหลายค่ะงานหลาย นี่คืองวดที่แล้วเนาะ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เจ๊แดงก็ขาดกำลังใจท้อแท้ ได้หาวงวดเดียวเท่านั้นล่ะ เอ้ยหาวดองดอง เบิดหลายกว่าเก่างวดก่อนยังว่าเบิดหน่อยเนาะ งวดนี้ห่วยว่ามันกินกำไรไปสิเบิดแล้วบ่ เอ้ยเนาะ ปานนั้นดูดวงดวงดีดวงดับไปหม้องใดก็ว่าดวงดี ดวงดีดวงสิเป็นเศรษฐีดวงสิมีเงินล้านดวงสิถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้ยเนาะ ว่าจั่งซี้ทุกมื้อปีทุกปีเอาโลด ยามใดล่ะมันสิถูกนะแต่สองตัวสามตัวก็ยังเสียดสิวเป็นหยังบ่ออก สี่ห้าสี่ล่ะ ห้าก็ต้องสองตัวสี่ก็ต้องสองตัวสลับอยู่ไสก็ได้แล้วเนาะ โอ้ยนายกองสลากเด้บัดนี้เนาะ รับกินสี่สองให้ซื้อติดสี่ ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดสี่ เออรับกินสี่สองเพิ่นว่า เออหมด Channel รับกินสี่สองสี่ห้าสี่เจ็ดบ่ เออของเจ๊แดงรับกินสี่สองให้แต่ให้ซื้อติดสี่ไว้เพิ่นว่า เออคุณเอกชัยเนาะสายรายงานมาจากข้างในเดี๋ยวรอคุณเอกชัยเด้อค่ะว่าเพิ่นสิรับกินตัวใดงวดนี้ ดังตัวใดรับกินตัวนั่นเนาะ งวดก่อนก็รับกินเจ็ดสองเนาะ เออออกเจ็ดห้าเจ๊แดงงวดนี้รับกินสี่สองก็คิดว่ามันสิออกสี่ห้า เฮ้ยออกอีหลีค่ะแต่มันผิดตำแหน่ง สลับหัวดีคักเนาะ เฮ้ยน่าสิออก ห้าสี่ห้าสี่จั่งซี้ก็ได้ หรือสี่สี่ห้าจั่งซี้ก็ได้เนาะ อุ้ยหาตั้งสองตัวสี่ตั้งสองตัวท่านผู้ชมเอ้ยบ่อยากสมบ่อยากจมในสภาพหน้าเจ๊แดงตอนนี้อัดคลิปกลางคืนอยู่เพิ่นเฮ็ดมากอะเลี้ยวเท่านั้นอ้าวคนสวย ขันรายการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูปลาแสนซนค่ะ เพื่อน อยู่ปไหนแล้วค่ะ
สี่
ปสี่แล้วจะเป็นสาวแล้ว มักบ่าวเป็นละไปเนาะ มักบ่เป็นดอกเพิ่นคนกระดุกกระดิ่งเพิ่นเออบ่สน
ดูสิประวัติ
อืม บ่คือสาวแป้งสาวแป้งมักบ่าวแต่อยู่ปหกเนี่ย <laughs> หนูอยู่ปหกสิมักบ่าวบ่ <laughs> บ่มักดอกคนทรงนี่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแล้ว ดูตัวเลขให้เพิ่นหนูบ่มีหัวเฮงทางสิให้เลข เซียนไชยาเพิ่นได้แล้วไปถามเพิ่นดู มื้อเช้าไลฟ์สดก็ถามมันอยู่ พ่อได้เลขไป ถามดูงวดก่อนเพิ่นยังได้เนาะ แปดเก้าบอกตัวเดียวถูกซ้ำตั้งหมื่นหนึ่ง บ่ทันเฮ็ดดอก <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆมื้อจั่งถามให้เด้อค่ะแม่สารคามก็มาแล้วเด้อค่ะ มาแล้วค่ะคลิปต่อไปนี่ละลงก่อนเลยบ่ต้องตามไผ เออ เฮ็ดมาให้เจ๊แดง ค่ะ วิ่งเงินล้านเพิ่นก็ให้เพิ่งนี่งวดที่สามเข้าทั้งสามงวดเด้อค่ะแต่ก่อนนั้นเพิ่นให้เป็นจับสูตรมาซื่อๆเพิ่นบ่ทันได้ให้วิ่งเงินล้าน วิ่งเงินล้านงวดก่อนก็เจ็ดนะคะ แม่นบ่ออกเจ็ดห้าแม่นบ่เออเจ็ดกับสองงวดนี้สี่ สี่กับห้า งวดนั้นเพิ่นก็ให้ เก้ากับห้าออกเก้าหยังค่ะออกเก้าหยัง ออกเก้าศูนย์บ่ น่าจะเก้าศูนย์เนาะ ติดเก้าอยู่แหม นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่งให้สามงวดนี่ค่ะวิ่งเงินล้านเนาะเจ๊แดงไปเบิ่งข้อมูลเก่าเพิ่นก็บ่มีแหมสองงวดนี่สองงวดที่ผ่านมานี่ บ่มีบ่มีวิ่งเงินล้านเพิ่งจะมีสามงวดนี่ เนาะค่ะเพิ่นก็บอกวิ่งเงินล้านนี่เก้ากับห้าหรือเจ๊แดงบ่ได้เอาลงก็บ่รู้ เนาะค่ะ อาจจะบ่ได้เอาลงก็ได้ <laughs> บัดนี้งวดที่ผ่านมาเจ็ดห้าเนาะค่ะงวดก่อนเก้าศูนย์บ่คันแม่นนะหนึ่งเก้าบ่ กับเก้าศูนย์บ่ เอาจำบ่ได้ติแต่ว่าฮู้แต่ว่าติดเก้าอยู่เนาะค่ะงวดนี้ งวดนี้สิได้ตัวใดฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนถ้าว่ากดไลค์กดแชร์ให้ บือไว้ซะก่อน <laughs> ครีมเบิด เอาท่านผู้ชม เบิดเขตวันนี้หานี่เท่านั้นในราคา พันหนึ่งร้อย บาทเนาะค่ะอาจสิมีค่าจัดส่งให้แอดมินเฮานี่ ห้าสิบบาทประมาณนี้ล่ะได้ยินแอดมินว่าเนาะ ขอค่าส่งจักห้าสิบแหน่อาว่าซั่นเด้ แอดมินเรานั่นน่ะ ค่ากล่องค่าส่งเนาะค่ะอันนี้มาไว้ในห้องสิทากลางคืน อาบน้ำแล้วล่ะก็ทาแล้วแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ ส่วน เดือนสกาวว่ามือเหี่ยวว่าซั่นก็ไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งกล้องมันชัดแหมค่ะกิ่งๆมันบ่เหี่ยวเดะมันเนียนกว่านี้เดะ เนาะ เอ้ยมือเหี่ยวว่าซั่นไปอายเอ้าหกสิบกว่าแล้วเนาะ สิเอาส่ำนี้จั่งใดจริงๆแล้วมันงามกว่าในกล้องค่ะท่านผู้ชม งามกว่าในกล้องอีกในนี่มันชัดคักเนาะกล้องขยายคักแน่เว้ย เดือนสกาวว่ากันแม่นสิซอยเพิ่นเบิ่งคักว่าซั่นเนาะ แต่ว่าสั่งเข้ามาวันที่หนึ่งได้ของขวัญเด้อค่ะมื้อนี้เจ๊แดงไปอุดร ได้ซื้อของขวัญมาแล้วค่ะ ของขวัญวันที่หนึ่งน่ะ ผู้ใดสั่งวันที่หนึ่งโอ้ยสิไปท่าสั่งวันที่หนึ่งพุ่นดอกย้านสายซ้อนกันอยู่เด้อค่ะ ย้านสายซ้อนกันอยู่ เนาะเอา หมดเขตวันที่ห้านี่ลดราคาต่อไปก็จะพันสาม พันสามก็สิหาหยังน้อมากำนันติ เอาอันนี้เก่าอันเก่าอันเก่านี่อันใหม่ค่ะอันใหม่ คนตระกูลแสนสุขวิ่งเงินล้าน มีสามตัวพร้อมเด้อค่ะเดี๋ยวจะค่อยเบิ่งสามตัววิ่งสองตัวไปก่อนวิ่งเงินล้านเก้ากับสองอ้าว บ่ผิดนะไม่ผิดนะ งวดก่อนก็เก้ากับสองอันนี้เจ็ดกับสองเจ็ดกับสอง งวดนี้เก้ากับสองเก้ากับห้าเนาะอ๋อ งวดก่อนนั่นเก้ากับห้า งวดก่อนน่ะ เจ็ดกับสอง งวดนี้สี่กับห้า แต่ว่างวดนี้เก้ากับสองวันนี้เอา ซิ่งกันมาตัวแรกนี่แหละค่ะท่านผู้ชม จับคู่ไปเลย เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก คือว่าเก้าเจ็ดแล้วคือสองสี่ อ๋อเพิ่นมาสี่เนาะ สองสี่เน้นที่ เน้นตัวแปรบ่ เออ เน้นตัวแปร เน้นตัวแปลกๆเก้าสองกับสองสี่ส่วนมากมันสิออกตัวนี้ล่ะค่ะถ้ามาถ้าเข้ามันก็ต้องเข้าตรงนี้ตรงๆเลยค่ะเนาะ เบิ้ลเก้าเก้าค่ะเอามีเบิ้ลอยู่ตัวนี้สั่น มีเบิ้ลอยู่ตัวแล้วก็มี นี่อีก แคปหน้าจอไว้ค่ะ วิ่งเงินล้านที่แน่ๆมาเก้า อย่าดึงลูก ไฟสิช็อตเด้อ สั่งแคลเซียมเข้ามายังบ่ทันพูดใดให้ของขวัญผู้เฒ่าเด้เนาะคือบ่ให้ของขวัญผู้เฒ่าใน ยาสิบสองออยพัดเป็นอาหารเสริมน่ะเนาะผู้เฒ่า คนวัยกลางคนก็กินได้เนาะ แล้วก็แคลเซียมนี่แก้ปวด คอ ปวดกระดูกไหมคะ เนาะปวดกระดูกปวดข้อ ข้อตีนข้อมือข้อขาข้อแขนมือนั่นล่ะแล้วก็แก้โรคเกาต์นะคะ แก้ปวดโรคเกาต์ปวดเกาต์ปวดทรมาน ความปวดเกาปวดทรมานเนาะก็ลดบวมของเกาเกาบวมๆขาบวมๆมือบวมๆนี่เนาะกินมันสิเซาบวมค่ะท่านผู้ชมแคลเซียมนะ เอาผู้ใดชอบความสวยความงามก็สั่งครีมผู้ใดรักสุขภาพก็ แก้ปวด สามตัวเพิ่นก็แปดสองเก้าเก้าสองเก้า สี่สองเก้าอ่ะ ตัวนี้เพิ่นคือให้เก้าสอง เพิ่นคือให้สองเก้า กลับกันเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสองตัวมาก็จะมาเก้าสองถ้าสามตัวมาก็จะเป็น สองเก้าประมาณนี้บอกกลับตัวเอาเนาะ แต่ที่จริงมันออกตรงๆเลยเด้อค่ะเนาะ เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกสองสี่ค่ะท่านผู้ชมเน้นเน้นที่เก้าสองกับสองสี่ค่ะ นะ สามตัวมันก็สิเน้นสองเก้าละค่ะ วิ่งเงินล้านก็ขอให้มาเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ลาที่ปีเก่า มื้อนี้วันที่สามสิบ อ่ากลางคืนค่ะ เออ บัดนี้มื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ดลาทีปีเก่านะคะ ลาที่ปีเก่า ก็สวัสดีปีใหม่ เจ๊แดงก็อวขออวยชัยให้ท่านพร้อมครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ให้ห่างหนี ให้มีสุขอยู่ทุกเมื่อทุกเวลาละ ทุกทิวาราตรีขอกุศล ผลบุญจงหนุนนำค้ำชูให้ท่านพร้อมครอบครัวจงอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนหาเงินขอให้คล่องหาทองขอให้ง่ายประกอบกิจการงานสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเทอญ สาธุนะคะขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆค่ะงวดหน้าค่อยรวยๆไปด้วยกันตั้งหลักก่อนค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ